พี่สมหวังบอกว่าเน็ตสะดุดซื่อๆดอก แม่นบ่พี่หวัง เน็ตสะดุดซื่อๆดอก เพิ่นว่า ปัญญานะจ๊ะ นะจ๊ะ คุณเลี้ยงวัว สวัสดีแม่ทองอินนะคะ สวัสดีทักทายกัน จับไม้จับมือ อ้าว อาสา อันต่างคนก็มีแต่เมนูไข่ พี่หวัง เมนูไข่ มื้อนี้ก็แกงหน่อไม้กับนึ่งไข่เนาะ ไข่นึ่ง นึกว่าลำโพงขาด <laughs> ก็เป็นน้ำเป็นตอน อ้าว ตาบ่เห็นหุงคือกันนั่นล่ะ ก็เอามากินไข่ ไข่ทอด ไข่ต้ม กินง่าย กินง่ายอยู่ง่าย คุณยายหนองกาวขายของมาเนาะ ช่วงบ่ายเนาะ อย่าทำเยอะเด้อ คันฝนตก ฝนตกเพิ่นจะอยู่ สองสาก็สองสาตอบกลับยายพรบ่ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้ายายพร ทุกท่าน แม่สุพิษตอบกับพี่ปัญญา สวัสดีค่ะคุณปัญญา พี่ปัญญามาเด้อ กินข้าวกับละออธารสารกำลังรับชม ขอบคุณที่รับชมเด้อจ้าเด้อ ครั้งสุดท้าย สวัสดีค่ะ ใส่เสื้อหนาว ฝนตกดิน ฝนตกดินเด้อมื้อนี้เด้อ พี่ปัญญาก็สวัสดี พอได้เห็น อาจารย์บ่เห็นคอมเมนต์ บ่ได้ไปเก็บเห็ดดอกแม่สุพิษ อันนี้ก็ยังไม่ได้ไป สวัสดียายพร นั่งอยู่ เอาแฮงได้แม่พี่ฟ้า แต่ว่าพลังบ่มีบ่เหรอ พี่สมบัติก็ทองสา พืชผลการเกษตรแฟนพี่ สวัสดีจ้า คุณธานีจ้า อาสาสวัสดีแม่สุพิษ เสียงขาด อาสาวิตี พี่ปัญญา พี่ปัญญากินข้าวเนาะ หามากินแต่แกงหน่อไม้ อ่อยต่อย ดีน้องทุกนาทีครับ สวัสดีน้องทุกนาทีเนาะ เสื้อระเมนที่ป่า ตกอาหารเหมือนเดิม 58 นาทีแล้วก็จอด พี่ไพวันกินข้าวหรือยัง กินข้าวกันหรือยังเนาะทุกคน พี่ไพวันก็ตอบว่าอาสาวิตี ขอบคุณได้ๆ ขอบคุณกำลังใจ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจ ขอบคุณที่มาอยู่นำกันเนาะ พี่ปัญญาแต่โดนๆ อยู่จอไปด้วยกันเนาะ กอดๆ ไปด้วยกัน ขอกอดแน่ทุกเปิดบ้านยืนยันตัวตนเหมือนเก่าเหมือนเดิม เปิด ยืนยันตัวตนเปิดค่าการ แม่น้องพีฟ้ายังไม่สวัสดีใครยกมือด้วยจ้า โอ้เฮ็ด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 หมดเลยค่ะเพิ่นมาก็แซ่บคือกันเนาะ หนังเอา กินกับข้าวร้อนๆนั่งเบิ่งฝน ก็อยากให้ผ่านๆนำกันเนาะแม่ต้องอินพี่ปัญญาเนาะที่รอตรวจสอบคุณยายน้องก้าว ยาย น้องสุดท้ายก็ตอบกับแม่สุพิษค่ะมาสอนสวัสดีค่ะแม่สุพิษ แม่สุพิษมาอยู่บ้านบ่แม่นเพิ่นอยู่กรุงเทพกอดไปนำกันนี่ล่ะ อาสาวิธีทางนี้ไข่ทอดต้มไข่เอา <laughs> ไข่ทอดต้มไข่เหมือนไข่เจียวไข่ต้ม45 นาที คุณยายพรสวัสดีแม่ทองอินแม่ทองอินมาเฮ็ดเบิดแล้วทั้งเพิ่น ว่าพรุ่งนี้เพิ่นจะเฮ็ดหยัง เพิ่นจะถวายปู่เรื่องอื่น วันอาทิตย์ เขาจะมารับเอาที่ถ้าแดดออกมันจะสวยเนาะ พ่อจันทีนะไปรถยนต์ครับเพิ่นน่ะโอ้ไปรถยนต์ สุขภาพแข็งแรงคือกันเด้อจ้าเด้อสุขภาพแข็งแรง มีความสุข คือกัน พี่ปัญญาจักหน่อยก็ตกอีก เดี๋ยวก็หยุดเนาะ ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป คุณยายน้องก้าว คุณจันทีเข็มทอง สวัสดี สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกคน คุณยายพรที่บ่ทันได้ผ่านก็ขอให้ผ่านๆเด้อจ้าเด้อ ส่งกำลังใจให้ค่ะขอบคุณกำลังใจขอบคุณพระ สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกคน คุณยายพรที่บ่ทันได้ผ่านก็ขอให้ผ่านๆเด้อจ้าเด้อนี่นิน โอ้ถ้าสิดินไปปล่อยก็ไปได้สบาย แม่นอยู่ถ้าดินไปปล่อยก็ไปได้ในเวลานี้แหละ จอบแต่นาที จอบแต่นาที โอ้เพิ่นว่า จ้ะถ้าดินไปปล่อยซ้ำนี่คือหยุดแล้วตอนนี้หยุดดิ้นเนาะ เพิ่นจะหยุดดิ้น แม่น้องคิดว่าก็คุณยายก็สวัสดีเช่นกันค่ะยายน้องก้าวพี่ปัญญาสวัสดีนี่น้องพี่ฝ่าสวัสดีครับ แม่น้อง แบตเตอรี่จะอ่อนเด้อนี่เด้อพอดีชั่วโมงหนึ่งเนาะ ตอนนี้ก็สวัสดีพี่หวังจ้า ฝนตกดินบ่ฝนตกบ่เพื่อนๆเพิ่นว่าตกคือกันเด้อพี่หวังเด้อตกเค้ก น้องทองสาบอกว่า ทักทายรักๆกอดๆค่ะตอบกับพ่ออ่อนชาวนาสวัสดีครับผมผ้าไหม คุณยายน้องก้าวสวัสดีจ้าคุณผ้าไหม อาสาวิตีจำปาเดืองทักทายไปโขงเจียม ฝนขึมๆเนาะฝ่าก็ขึมๆเดินทางปลอดภัยเด้อจ้าเด้อไปส่งข้าวเมาก็ได้ค่อยไปค่อยค่อยไป ไปเถอะสวัสดีค่ะคุณสาวิตรียินดีรู้จักแม่สุพี่สาวิตรีสวัสดีค่ะแม่สาวิตรี เก็บเห็ดบ่ไปสองมื้อเลยเนาะสองมื้อเมื่อวานก็บ่ไปมื้อนี้ก็บ่ไป ก็จะมีแต่เพิ่นได้เห็ดปอกมาจากนาแหน่เห็ดปอกเห็ดปอกคนนอนนาไปซอยเนาะ ไปเบิ่งจั่งใดน้ำมันก็เติมบ่เข้า เป็นเพราะอิหยังก็บ่รู้ เอาได้เวลาเด้คนทำงานเพิ่นว่าเนาะ น้องสุดท้ายที่ปลายฝันสวัสดีค่ะพี่สาวิตรีสาวิตรีสวัสดีคุณจันทีจ้า ประมาณเดือนออกพรรษาแล้วเพิ่นจะไปถวายโป่งศรีสะเกษแต่บ่รู้ว่าสิไปบารับทุกคนทุกท่านจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแม่มณีวัน ยินดีต้อนรับทุกคนขอบคุณแม่น้องฟีฟ้าขอบคุณพี่ปัญญาขอบคุณแม่ทองอินขอบคุณพ่ออ่อนชนา ขอบคุณน้องสาขอบคุณ วันเอาถั่วใต้ดินกับแม่นิดหน่อยมาให้ด้วยเด้อเพิ่นมา จ้าเดี๋ยวจะเอาให้เนาะ คำถาม บ้านคือเก่าเนาะอยากผ่านเนาะ เนาะเพื่อนเนาะอยากผ่านแม่ทองอิน พ่ออาลีโอ้ยมีแต่คิดว่าสิบ่รินเบิดมื้อดอกอาจจะจักหน่อยก็แดดออก เพิ่นกันตั๋วๆไปซั่นล่ะรินๆเก็บเห็ดบ่ไปสองมื้อเลยเนาะสองมื้อเมื่อวานก็บ่ไปมื้อนี้ก็บ่ไป ก็จะมีแต่เพิ่นได้เห็ดปอกมาจากนาแหน่เห็ดปอกเห็ดปอก กลับมาอยู่บ้านเฮานานแล้วเพราะทางนั้นเห็ดบ่ออกบ่ ดัก น้องทองสาบอกว่า ทักทายรักๆกอดๆค่ะตอบกับดีทุกคนเลยจ้ะเด้อสวัสดีผู้ใดเอามาทักทายได้เลยจ้ะเด้อว่างๆก็มาทักทายให้กำลังแรงใจ ให้กำลังแรงใจแม่หน่อยมะนีวัน อยู่ได้ครับสวัสดีค่ะสวัสดีคุณสุริยัน ขอบคุณกำลังใจเลยค่ะเด้อขอบคุณในหลายที่แวะมาให้กำลังแรงใจ จอบเบิ่งจอบเบิ่งนาทีอีกก่อน แม่ทองอินขึ้นได้ดูแลง่ายเนาะเอาน้ำในสาเฮา ขึ้นมาโหดเอา คุณพี่ไพวันทองสุขสวัสดีค่ะมาสนใจ ประมาณเดือนออกพรรษาแล้วเพิ่นจะไปถวายโป่งศรีสะเกษ แต่บ่ฮู้ว่าสิไปบ้านสาเสียงกันแท่น กะสิอดสาฟังเอาดอก แม่นบ่พี่ปัญญา มันเป็นหยังไหลน้องตา บ้านนี้จื่อบ่ได้เนาะ จะไปศรีสะเกษไปกินทุเรียนค่ะพี่มณีวรรณจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีคุณทองสา มาอีกแล้ว หลายเพจ นึกว่าลำโพงขาด เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณกำลังใจ ขอบคุณไปด้วย ไปหาหมู่เนาะ เพิ่นก็จะขี่มาหน้าของเพิ่น คุณทองอินก็สวัสดีค่ะ คุณสมหวัง หมดจ้าทุกคน รัตนา